ตะลุยกินร้านห้ามพลาดที่ THEMALLIFESTORE ท่าพระกับแคมเปญ THEMALLIFESTORESUperLicious อร่อยฉ่ำจะเครซี่ วันนี้มาเดินเที่ยวที่ THEMALLIFESTORE ท่าพระแล้วเพิ่งรู้ว่ามีร้านอาหารเยอะมาก มีร้านดังทั้งคาวทั้งหวาน เครื่องดื่มมารวมอยู่ที่นี่มากมาย ไม่รอช้าเริ่มเลย มาที่ร้านแรกชาบูชิ ชาบูสายพานบุฟเฟ่เริ่มต้น สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท ข้าวแกงกะหรี่ซูชิ หมูสามชั้นเนื้อเซอร์ลอย หมูสไลด์มาครบทานคู่กับน้ำซุปน้ำดำ บอกเลยว่าอย่างเข้า มาที่ร้านที่ สอง โอโตยะ ต้นตำรับอาหารญี่ปุ่นดั้งเดิม เสิร์ฟแบบเทโชคุ ข้าวและชาเขียวเติมได้ไม่อั้นปลาชิมาฮอกเกะ เนื้อนุ่มแน่นมีความหอมทงคัตสึชิ้นใหญ่เต็มคำ กิมจินาเบะรสกลมกล่อม ตบท้ายด้วยของหวานบุลามันเจ บอกเลยว่าอย่างดี มาที่ร้านที่ สามตำไม่หยุดอาหารอีสานรสชาติอร่อยเมนูเพียบ ต้มแซบก็มีตำพรีเมียมก็มา คอหมูย่างนุ่มๆ ปีกไก่ทอดเด็ดๆโรยกระเทียมโดนๆสิทธิพิเศษสำหรับบัตรเครดิต Bangkok Bank M Visa อิ่มในศูนย์รับบัตรกำนัลศูนย์รวม พันหกร้อย บาท Super Deal Bangkok Bank M Visa ทานครบ แปดร้อย บาท รับ หนึ่งร้อย บาท หรือ M Card ทานครบ พันห้าร้อย บาท รับ หนึ่งร้อย บาท Super Fly แซดซันบัตรเครดิต Bangkok Bank M Visa โปรส่วนนี้มีศุกร์เสาร์อาทิตย์ทานครบ พันห้าร้อย บาท รับเพิ่มสูงสุด สามร้อย บาท รีบไปตามกันที่ The Mall Life Store ทุกสาขาและ The Mall โคราชตั้งแต่ หนึ่ง พฤษภาคมถึง สามสิบ มิถุนายน สองห้าหกเจ็ด อย่าลืมมาเช็คกินกันเด้อ